สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการซีรีส์จีนนี่แหละค่ะในช่วงนี้ถ้าใครไม่ดูเล่ห์รักวังคุนหนิงนะคะ ระวังนะเดี๋ยวคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะคะ เรื่องนี้สนุกมากๆเลยละค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างในบางรายละเอียดจากนวนิยายต้นฉบับนะคะ แต่บอกได้เลยว่าในเวอร์ชั่นซีรีส์นะคะละครที่ on air อยู่นี้ก็สนุกมากๆเลยนะคะ ท่านที่สนใจนะคะ ตามไปชมกันได้ที่ iQIYI ค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ในฉากที่ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์มากๆในตอนที่ 29 และ 30 ก็คือ การที่องค์หญิงใหญ่เล่อหยางนะคะสนจืออี้ของพวกเรานั้นจะต้องเดินทางไปแต่งงานค่ะ เรื่องราวนะคะมันก็เริ่มขึ้นมาจากการที่ทำไมจะต้องเป็นซันจืออี้ไปนะคะ เพราะว่าตอนแรกคือนางเอกของพวกเรานั้นแก้เกม ที่ทำให้เกิดข่าวลือแล้วก็ทำให้ทุกคนประณามตระกูลเฉียนะคะ ว่าเป็นผู้ที่ทำให้ตระกูลเหยียนนั้นต้องถูกเนรเทศไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้าเจียค่ะ ลูกสาวคนโตของตระกูลเฉียนั่นแหละคือนางเฉียซูนะคะ สมควรที่สุดที่จะต้องเป็นตัวแทนไปแต่งงานค่ะ ทีนี้เชียซูนะคะ ด้วยความที่ไปพึ่งไทเฮาก็ไม่ได้แล้ว ผู้เป็นป้าก็ไม่ช่วย พึ่งพ่อพ่อก็ไม่สนใจเพราะพ่อก็จะเอาใช้เป็นหมากตัวหนึ่ง ซึ่งเอามาเรียกนะคะ เกียรติภูมิให้กับตระกูลเฉียค่ะ ดังนั้นนางก็เลยต้องวิ่งไปขึ้นเตียงของฮ่องเต้เซินหลางซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของนางนะคะ หลังจากที่นางสมใจแล้วนะคะ ได้อัวได้หลัวมาแล้ว แล้วก็กลายเป็นนางสนมของเซินหลางเรียบร้อยแล้วนะคะ นางนั้นนะคะก็ยังไปยุแยงค่ะ ไปยุยงเซินหลางสุดๆเลยนะคะ ว่าโอ้ยต้องส่งนะ ส่งเซินจืออี้ไปส่งองค์หญิงไปแต่งงานกับต้ายั่วนะคะ แคว้นยั่วนั่นแหละห้ามแบบห้ามพลาดเลย ก็บอกว่าส่งไปก่อนนะคะ ซึ่งเซินหลางตอนแรกๆเราก็เห็นแล้วเนาะมีความลังเลใจ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวส่งไปแค่ชั่วคราว แต่สุดๆแล้วไอ้เซินหลางนะคะฮ่องเต้คนนี้ก็เป็นคนที่โหดเหี้ยมมากๆค่ะ รักตัวเองสุดๆนะคะ รักตัวเองกับบัลลังก์มังกรของเขาเนี่ยสุดๆค่ะไม่ได้คิดถึงความเป็นพี่เป็นน้องอะไรหรอกนะคะจุดที่เซินหลางนั้นเตรียมตัวไว้แล้วนะคะ ว่าประชาชนนั้นจะต้องไม่ด่าเขาแน่นอนนั่นก็คือใช้เชียซูเนี่ยแหละค่ะผู้หญิงนะคะ คนนี้ที่มาเสนอตัวว่าเดี๋ยวจะเป็นดาบจัดการกับตระกูลเฉียให้กับเขานะคะ เพราะว่าหลังจากที่ในคืนนั้นที่เฉียซูน่ะไปถวายตัวนะคะก็ในนวนิยายต้นฉบับค่อนข้างจะละเอียดก็คือว่าในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นเนี่ยเซินหลางนะคะไม่ไปออกว่าราชการนะคะ ประมาณว่าเอ้ยเหนื่อยเมื่อคืนนี้หนักไปหน่อยนะคะ เพราะว่าได้รับการล่อลวงใช้คำนี้คือให้ ให้คนให้ราชสำนักให้ขุนนางรวมทั้งประชาชนเนี่ยได้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้คือเชียซูเนี่ยไปล่อลวงเขานะคะใช้เสน่ห์ไปคือเอาง่ายๆแหละก็คือทำให้เขาไม่สามารถจะลุกขึ้นมามีแรงมาว่าราชการได้ในวันต่อมานะคะส่วนหลังเนี่ยเป็นแบบโอ้โหตัวโกงที่ร้ายมากๆแต่ก็ไอคอกแคกคอกแคกตลอดเรื่องเลยนะคะไม่ตายสักทีค่ะ จากนั้นนะคะเคราะห์ก็ยังคงมาตกอยู่ที่องค์หญิงเซินจืออี้อยู่ก็คือจะต้องไปแต่งงานนะคะองค์หญิงองค์นี้นะคะเติบโตมาด้วยความรักความทนุถนอมจากไทเฮาแล้วก็ความรักจากพี่ชายนะคะทั้งคู่อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เพลิดเพลินกับความสะดวกสบายความรุ่งโรจน์ความมั่งคั่งของการที่เกิดมาเป็นเชื้อพระวงศ์นะคะนางนั้นก็มีความภูมิใจมากๆในตัวเองค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะชีวิตของนางเนี่ยก็ต้องตกมาเป็นเหยื่อทางการเมืองอยู่ดีนะคะเพราะว่าพี่ชายก็ต้องส่งนางนั้นไปแต่งงานค่ะแล้วนะคะทางด้านของนางเอกของพวกเราค่ะเจียงเฉียนหนิงนั้นนะคะรู้ว่าเมื่อชาติที่แล้วอะไรเกิดขึ้นกับเซินจืออี้ค่ะดังนั้นแล้วก็เลยรีบไปหาเซี่ยเหวยเลยนะคะประมาณว่าไปขอให้เซี่ยเหวยช่วยค่ะจุดที่สำคัญจุดที่พีคมากๆก็คือว่าในตอนที่นางไปหาเซี่ยเหวยเพื่อให้ช่วยในกรณีของเซินจืออี้ว่าอย่าให้เซินจืออี้นั้นไปแต่งงานที่ต้ายั่วนะคะมันเป็นจุดที่เปลี่ยนไปจากเมื่อชาติที่แล้วค่ะชาติที่แล้วนั้นเจียงเฉียหนิงนะคะใช้ชีวิตของนางเองเพื่อช่วยจางเจอค่ะเพื่อนๆในตอนจุดจบของชีวิตของเจียงเฉียหนิงนะคะแต่พอมาในชาตินี้นะคะเจียงเฉียหนิงนั้นยินดีที่จะแลกทุกสิ่งอย่างนะคะแม้กระทั่งชีวิตของนางเพื่อช่วยองค์หญิงใหญ่เซินจืออี้ค่ะณจุดนี้นะคะทำให้เซี่ยเหวยนั้นแบบคือเขารักเจียงเฉียหนิงไงคือตามปกติแล้วเนาะเขาอ่ะไม่คิดถึงเลยค่ะว่าเขาจะต้องช่วยเซินจืออี้เพราะว่าเซินจืออี้นั้นเป็นองค์หญิงเป็นราชวงศ์นะคะแซ่เซินซึ่งเป็นศัตรูของเขาตัวจริงเลยนะคะเซี่ยเหวยนั้นไม่ได้มีจิตใจที่จะช่วยเซินจืออี้มาตั้งแต่แรกนะคะยกเว้นค่ะพอมาถึงในจุดที่เจียงเฉียหนิงนะคะนางเอกคือผู้หญิงที่เขารักเนี่ยมาขอร้องทำให้เซี่ยเหวยนั้นก็คอยตามค่ะแล้วก็ตัดสินใจทันทีที่จะช่วยเจียงเฉียหนิงในการที่จะช่วยองค์หญิงใหญ่เซินจืออี้นะคะแต่ท้ายสุดสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าเจียงเฉียหนิงกับเซี่ยเหวยจะพยายามอย่างไรเนี่ยแต่ว่าด้วยความมีเลือดขัตติยะแล้วก็ความเป็นคนดีนะคะรู้ถึงหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบขององค์หญิงใหญ่เซินจืออี้ค่ะนางเลือกเองค่ะว่านางนั้นจะเดินทางไปแต่งงานที่ต้ายั่วนะคะแต่ก่อนที่จะถึงในเวลาที่จะต้องเดินทางเนี่ยทางด้านของ เพื่อนร่วมศึกษาขององค์หญิงนะคะจะได้รับโอกาสเข้ามาให้มาพบเจอมาพูดคุยกับองค์หญิงค่ะซึ่งคนหนึ่งในนั้นก็คือเจียงเฉียหนิงของพวกเรานะคะทีนี้ค่ะเจียงเฉียหนิงนั้นนะคะก็มาพยายามขอร้องเซินจูอี้ว่าเนี่ยแผนมันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวไฟจะไหม้ตำหนักนี้แล้วอะไรจะมีการเปลี่ยนตัวนะคะทีนี้ทางด้านเซินจูอี้ก็บอกว่าไม่ข้าตัดสินใจแล้วข้านั้นจะไปแต่งงานที่ต้ายั่วนะคะทำให้เจียงเฉียหนิงนั้นก็ถึงกับขั้นที่เรียกได้ว่าสตันไปอ่ะคือช็อกไปแล้วก็รีบพูดขึ้นมาว่าท่านจะตายก็คือบอกไปเลยว่าองค์หญิงท่านน่ะจะตายที่แคว้นต้ายั่วนะคะซึ่งณจุดนั้นนะคะก็มันเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นความลับของเจียงเฉียหนิงค่ะก็คือนางฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคะแล้วนางก็พูดเต็มปากเต็มคำบอกไปกับองค์หญิงเซินจืออี้เลยนะคะบอกว่าตายแน่ๆไปก็คือต้องตายค่ะเซินจืออี้พอได้ยินนะคะประโยคนี้จากเจียงเฉียหนิงเนี่ยก็ถามว่านางนั้นมีความแบบว่ากลัวที่จะไม่ไปไหมนางก็ยังคงยืนยันที่จะไปค่ะแล้วนางก็ยังมองตาเจียงเฉียหนิงอย่างแบบมั่นคงแล้วก็บอกว่านะข้าก็ไม่ใช่คนโง่นะแต่ว่านางนั้นนะคะก็คือองค์หญิงก็บังคับตัวเองว่าโอเคคือไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะตายก็ตายประมาณนี้นะคะซึ่งสำหรับเจียงเฉียหนิงแล้วเนี่ยเป็นจุดแรกแล้วก็เป็นคนแรกนะคะที่นางยืนยันเลยค่ะว่าด้วยความมั่นใจอะว่าองค์หญิงตายแน่ๆนั่นก็คือเอาเรื่องราวของในอดีตเนี่ยมาบอกนะคะกับคนในปัจจุบันซึ่งเป็นเวอร์ชั่น2ของชีวิตของตัวนางเองก็คือเจียงเฉียหนิงนะคะถ้าเราตีความนะคะแบบว่าสังเกตในฉากนี้นั่นก็คือเจียงเฉียหนิงนั้นได้บอกนะคะได้บอกกับองค์หญิงใหญ่เซินจืออี้ในทางอ้อมๆอะค่ะว่าตัวเองอ่ะก็คือฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ตัวเองนั้นมีชีวิตใหม่ขึ้นมาแต่มีความทรงจำเมื่อชาติที่แล้วแล้วก็รู้ด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะดังนั้นแล้วค่ะสิ่งที่เซินจืออี้ถึงแม้ว่าจะเป็นองค์หญิงใหญ่นะคะใสๆในเวอร์ชั่นชีวิตใหม่ของเจียงเฉียหนิงเวอร์ชั่น2เนี่ยนางไม่รู้หรอกค่ะว่าชีวิตของนางนั้นจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะคะแต่เซินจืออี้นั้นมอบชะตากรรมของชีวิตที่เหลือของนางเนี่ยไว้ในมือของเจียงเฉียหนิงค่ะก็ด้วยคำสัญญานะคะที่ทั้งคู่มีให้กันนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าซีนนี้มันเป็นซีนที่ใหญ่มากเลยเป็นไฮไลท์ของเรื่องอีกซีนหนึ่งมากๆเลยนะคะแล้วหวานดูก็คือมันอินอะทั้งคู่แสดงได้ดีมากเลยนะคะทั้งคุณป๋ายลู่แล้วก็คุณหลิวเชียนหนิงนะคะก็คือแบบแสดงได้ดีมากๆอะน้ำตาเราดูแล้วก็ไหลพากเลยนะคะประมาณว่าองค์หญิงนี้ก็ได้มอบชะตากรรมชีวิตที่เหลือของนางเอาไว้ในอนาคตนะคะประมาณว่า ยังไงก็ตามเนี่ยเอาดินเนี่ยไปต้อนรับข้ากลับบ้านเนาะก็คือความหมายแฝงก็คือไม่ว่าข้านั้นจะยังคงหายใจอยู่หรือข้าจะตายเนี่ยเจ้าก็ไปแบบรับข้ากลับบ้านมาด้วยนะคะอุ้ยเศร้าอ่ะก็เอาเป็นว่านะคะก็ดีใจมากๆค่ะที่ในชีวิตที่2นะคะเจียงเฉียนหนิงนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนนะคะชะตากรรมขององค์หญิงได้นะคะโดย tag team กับทางเหยียนหลินค่ะแล้วก็ tag team กับเซี่ยเหวยนั่นเองนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดประทับใจนะคะกับความสัมพันธ์ความรักกันของเจียงเฉียนหนิงแล้วก็ทางด้านขององค์หญิงใหญ่นะคะก็สามารถที่จะร่วมพูดคุยในคอมเมนต์ได้นะคะว่าพวกเขานั้นคืออินยังไงบ้างนะคะอยาก จะเห็นความคิดเห็นของเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคู่หนิงอี้นะคะหนิงหนิงก็คือจางเฉียนหนิงนางเอกของพวกเราแล้วก็อี้ก็คือเซินจืออี้นะคะองค์หญิงใหญ่ของพวกเราค่ะอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นของพวกเรานะคะเพราะก็เชียร์อยู่นะคะขอให้มีชีวิตดีๆค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ